อ้าวสวัสดีเพื่อนสวัสดีครับ สวัสดีชมพูสวัสดีเหลือง
I trained myself for this
สวัสดีม่วง
ขอไอซ์วอล หน่อย
I've done this a thousand times.
สวัสดีฟ้า ฟ้าแม็ก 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 แม็กอะไรแม็กเจ็ดเจ็ด หรือแม็กนัม ไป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 สองเงินไปแล้ว
ขอไอซ์วอลหน่อย
สองเงินไปแล้วนั่น ใช่ไปไปไป ไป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 ระวังระวังระวัง ระวังซองเงินซองเงิน ซองเงินบาทหรือซองเงินสด ไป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  ไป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  ม่วงระวังม่วง ม่วงอยู่บนระวังม่วง
skill cooldown อยู่
ไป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  ไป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  ไปซองเงิน
ไปตรงนั้น
ซองเงิน ซองเงินไปที่ละซองเงิน ยื่นเฮ็ดหยังล่ะไปที่ละซอง ซองเงินบาท ไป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  เข้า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  เข้าเข้า ระวังระวัง ระวังระวัง ระวังระวังระวังล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มหนึ่ง เขาที่ละนั่นเขาเขาซองเขาซอง เออ ตายไป ตายไปตายไป
Blood.
ตายไป ตายไป ม่วงม่วงล้มม่วงล้มชมพูล้ม
Double kill.
ไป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  เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ซองเงินซองเงิน ซองเงินบาท ล้มอีกแล้วซองเงินบาทกูเหลือกูคนเดียว โอ้
Triple kill.
โดน ขวานเขาจามหัว ตายไป มันเป็นไรเพิ่งเกมแรกเพิ่งเกมแรก สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เอามาเอามา เอามา อืม
ฟื้นฟู อีพี
เอา
ให้ทุกคนแล้ว
เอา อี พี ไป เงินไม่พอ แม็ก แม็กเอ็ก โอแมนแม็กเอ็ก แมนอยู่ มั้ง แม็กเอ็ก เอาเอาเอาเข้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 าฟ้า ฟ้าแม็กฟ้าแม็ก เจ๋งเจ๋งซ้ำซ้ำมันซ้ำมัน
First blood.
ซ้ำมันซ้ำมัน สองเงินล่มเหรอซองเงินบาท ซองเงินบาท ชื่อชื่อชื่อ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ชื่อชื่ออันนี้ ไอวอลกูไม่มีด้วยสัตว์ ไม่มีไอวอลด้วยแม่ง
ช่วยด้วย
ระวังระวัง ระวังระวัง
ช่วยด้วย
เหลือตัวเดียว
Double kill.
ตาย ตายแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้ย
ช่วยด้วย
ระวังหลัง
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
Kill.
เชี่ยเชี่ย
Triple kill.
โจดติดซอย เก็บเหมือนตีเลย มีเงินแค่นี้เอาตัวนี้ก็แล้วกัน เอา กินเห็ดไป กินเห็ดโคนไป
ไปตรงนั้น
ซอง ซองเงิน แม่นบ่ แน่บ่เห็น ไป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 เหลือง เหลืองซองเงิน ไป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 ระวังระวังระวัง ม่วงฟ้าระวัง ชี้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  ชี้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 
ขอไอซ์วอลหน่อย First blood.
แม่งล้ม ล้มยัง มึงล้มยัง ล้มหรือยัง เชี่ยเชี่ยเชี่ยข้างหลังเขา เอาบอทไปเอาบอทไปเอาบอทไปเพื่อนเอาบอทไป มา สองสอง
ขอบคุณนะ
สองสาม พันยาพันยา พันยาไปฟ้า ไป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  โก้โก้โก้ ระวังระวัง ม่วงระวัง ระวังระวัง เชี่ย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 โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ช่วยด้วย Double kill. Double kill.
จัดไป เก่งมากฟ้า สองหนึ่งละ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ขอไอซ์วอลหน่อย
ค่อยๆไปค่อยๆไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
ของอยู่นี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ของอยู่นี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ของอยู่นี่
ไปด้วยกัน
ของอยู่นี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน สองเงินไปด้วยกันสองเงินไปด้วยกัน ไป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  ไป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 สู้สู้สู้ ระวังเหลืองระวัง ซองเงินระวังซองเงิน ซองเงินมันบาทดิซองเงินบาท ระวังระวัง ใจเย็นใจเย็นด้านซ้ายด้านซ้าย ฟ้าล้มแล้ว ฟ้าล้มแล้ว
First blood.
ใจเย็นใจเย็น ไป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  ชี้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  มันล้มแล้วมันล้มแล้วล้มแล้ว
Triple kill.
บึงมันล้มแล้ว อ้าวสองสอง
ของอยู่นี่
ซองจินนัด ซองจิน
ของอยู่นี่
นัด ซองจินนัดมันคืออหย่างวะ <laughs> ฮะซองซอง ซองจินนัด ภาษาเกาหลีบอกโอ้ย
ฟื้นฟูอี พีให้ทุกคนแล้ว
นึกว่าซองเงิน โอ้ยเอิ่นผิดอยู่ตั้งโดน ซองซองพี่ซองพี่ซอง พี่ซองพี่ซองมาจากเกาหลีบอกเกาหลีเหนือเหรอ พี่ซองมาจากเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ไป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 ฟ้าระวัง ฟ้าระวัง ฟ้าระวังฟ้าระวัง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไปตรงนั้น
มาแล้วมาแล้ว เชี่ย ตายไป ระวังระวัง โอ้ยเหลืองล้มเหลืองล้ม
พบศัตรูแล้ว
เอาบอดไปเอาบอดไปตาย ตายไปมึง
First blood.
ล้ม
ขอบคุณนะ
พี่ซ่องพี่ซ่อง พี่ซ่อง พี่ซ่องมาจากเกาหลีใด
ของอยู่นี่
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้
ของอยู่นี่
เอาสามสองแล้วนำแล้วเว้ยนำแล้วซื้อซื้อซื้อทุกอย่าง
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ซื้อทุกอย่างมีอะไรซื้อให้หมด มีอะไรซื้อให้หมด เก็บเลยนะปิดแมปปิดแมป
ของอยู่นี่
ปิดแมปปิดแมปเลย ไปด้วยกันไปด้วยกัน เอา กูจะไปทางใดอะ ไปหาผีซองดีกว่า ผีซองเรามาไกลมาจากเกาหลี เชี่ย เอา ฟ้ากูล้มไปแล้ว
First blood.
ฟ้ากูล้มไปแล้ว เขายังพันลมอยู่ เอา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  เอาเอาเอาตายไปมึงตาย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  เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยมึงมึงมึง จัดพี่ม่วงกูเหรอมึง ตายไปมึง ตาย จัดไป อะไร ใครอยู่แถวนี้ พี่เหลืองใครอยู่แถวนี้ ไม่
ขอไอ
ตายไปมึงตายตาย ตายตายเอากูยิงพี่เหลืองกูบอก
Kill.
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษพี่เหลืองพี่เหลือง พี่เหลือง พี่เหลืองกู <laughs> นึกว่าเขาพวกเดียวกัน <laughs> โอ้ พวกเดียวกัน <laughs> เอา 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 ไปโดนล่มปะ ไปโดนล่มดีกว่า <laughs> นึกว่า นึกว่าศัตรูแม่งที่แท้พวกเดียวกัน แม่ ไม่น่าเลยกู <laughs> นึกว่า นี่นี่ airdrop airdrop พิเศษนี่ มันจะมีเก้าบาทด้วย เก้าบาท เก้าบาท ห้าบาทเงี้ย รอดักซื้อตรงเนี้ย ถ้าไม่ถึงเก้าบาท ถ้า ถ้าได้ไม่ได้เก้าบาทไม่ซื้อ ไป ไปโดดร่มดีกว่า อ่า โดดร่มดีกว่าไป
ตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปไป แม่ง ยิงพวกเดียวกัน <laughs> เอา เอา สู้ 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 ช่วงนี้ มีแต่ตัวตึงๆ มีแต่ตัวตึงๆ ตัวตึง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  ลงไหนดี ลงนี่เนี่ย ลงนี่ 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 ลงนี้ ลงนี้ ลงนี่ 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 ลงนั่น ลงโน่น ลงไหน ลงนู่น ลงนี่ ลงนั่น นี่แหละ ลงไฟฟ้า ลงลงไฟฟ้า นิวเคลียส เอา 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 ไป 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 เกาะ ไม่มี ไม่มีอะไร ซอง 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 เอานี่ เอานี่ แม็กสิบ แม็กสิบมันอันนี้ละ แม็กสิบสาม ไหน มีระเบิดด้วย เงิน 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 เอาเงิน ไป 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 เอาสิ เอาสิครับ เอาสิครับ เปลี่ยน เอ็ม พี เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ไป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  เก็บเงินเก็บเงินเยอะๆกระเป๋าสามเอาสิครับ บาเลต บาเลต บาเลตไม่ลั่น ยิงทะลุจริงแต่ไม่ลั่น อยากได้ลั่นลั่น อยากได้อัตราการยิงเยอะๆ ยิงไกล อัตรายิงดี อะไรแบบนี้อย่าง เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ เนี่ย เปลี่ยนสิครับเอาสิครับนี่ เอาอันนี้ เอ็กซ์ เอ็ม บี ลั่นดีกว่า การ์ดการ์ด การ์ดเกิดเปิดคลัง เอาเอาเอา ไปไปไป ไปไปไป นี่ ซื้อเลยซื้อซื้อ เอา กระสุนต้องเอา เอาเอา เอ็ม หกสิบ ซื้อมาก็ได้สองแล้ว ซื้อชิป ชิปไม่ได้สิได้แต่ ได้แต่เกาะ ตังค์ไม่พอ ขาดสองร้อย ใครมีสองร้อยยืมหน่อย เอา ไปไปไป ใครมีสองร้อยยืมมั้ง เอา ไม่เอาอันนี้ เอานี้ ไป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  เฮ้ยเงิน โลภ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ เอาก่อน ได้ห้าร้อยแล้วไปซื้อชิปได้ ไปตู้ ไปตู้กดข้างหน้าก็ได้ ตู้กดอยู่ตรงโน้นน โรงงานโรงงาน ใครตีกันอยู่ฝั่งโน้น ใครตีกันอยู่ฝั่งโน้น ตายไป เอาใครตีกันอยู่ฝั่งโน้น ขึ้นแดงขึ้นแดง ใครตีกันอยู่ใครตีกันอยู่ ไม่วิ่งด้วย
Double kill.
นึกว่า นึกว่าคน ไม่ใช่คน ยืนสู้นึกว่าคนไม่ใช่นะฮะ เด็กส่งของ เอาของมาส่ง เฮ้ยฟ้าด้วย ตะกร้าฟ้าด้วยโอ้โห ซื้อเกาะสี่สิครับนั่น ตะกร้าฟ้าแบบนี้ ไม่ได้ดูเพิ่งจะดูนะเนี่ย อืม ของดี ซื้อเกาะสี่สิครับ เหลือห้าร้อยซื้อชิป โอ้ย หาเงินซื้อยาชุบยาชุบ ยาชุบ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  ตาย ตายไป
Triple kill.
เด็กเด็กส่งของเด็กส่งของ เอามา เก็บเงินเก็บเงิน ซื้อยาจุบก่อนซื้อยาจุบยาจุบยาจุบชีวิต เผื่อโดนเด็กส่งของลุมยิง เงิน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  เอา ได้ละได้ละ ได้ละได้ยาจุบชีวิตเชี่ยเชี่ยเชี่ยใครยิงยิงทะลุด้วยเหี้ย มา เด็กส่งของ ตายไป
Quadra kill.
รู้สักบ้าง เวลาไหนต้องเล่นตอนไหน เด็กส่งของเนี่ยตอดไม่เลือก เอาเอามา กระสุน กระสุนยา ไปไปไป ไม่ทันละ ว่าจะซื้อไปซื้อข้างหน้าก็ได้ ยาชุบชีวิตยาชุบชีวิต ตายไป เด็กส่งของ
Dominating.
ไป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 เชี่ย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  เด็กส่งของ รู้เวลาบ้าง
Unstoppable.
อืม ตีบวกกัน แม่งยังไม่ตายสักที โอ้ยเหลืออยู่ร้อยเดียวเอง อืม ไม่เป็นไรเก็บไหม เก็บไหมเก็บไหม เก็บไหมเก็บไหม ตายไป ตายไปเด็กส่งของ
Rampage.
เด็กส่งของตายไป ตายไป
Killing spree.
อืม เหลือสิบตัว ได้มาห้าร้อยละ ขาดอีกร้อยหนึ่ง ทันไหมเนี่ยวงมันเล็กแล้วนะ มี ตลาด มีตู้กด ไหมอ่ะ เอาเอาก่อนศูนย์ ยาเยอะ ไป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  ไปกลางวงกลางวง กลางวง อุ้ยเงิน เงินกองอะไรอยู่ตรงนี้ ใครทำมาหกไว้ นี่ ใครใครฟังโน้น ใครอยู่ฝั่งโน้น ใครอยู่ฝั่งโน้น ใครโดกันอุ้ยรอดตูดกูอีกแล้วมึง ตายไป
Killing spree.
อืม ไปไปไป เหลือแปดตัว ใครขับรถ ใครขับรถมาเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า ใครขับรถมา อะไรอ่ะ โอ้ยใครไปตั้ง ใครไปตั้งไอ้บอไว้ เอ้า พนักงานส่งของกูเนี่ย อืม เอา ตายไป มานั่งอะไร มึงต้องหันหน้าออกดิ นั่งหันหน้าเข้ามึงก็ ไม่เห็นดิ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ลิงมีขน ไอ้ลิงมีขน ตายไปมึง ปืนกูแรงกว่ามึง สองป๊อกแป๊กมึงไม่แรงหรอก เชี่ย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 มาแล้ว ตายไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอพันยาก่อน ใจเย็นใจเย็น เหลือสะเหลือสองตัวสุดท้าย ไม่กูก็เข้าละ เอาเอาโดดโดดมาโน่นโน่นโน่น โดดมาแล้วโดดมาแล้ว เอาโดดไปแล้วโดดไปแล้วด้วย โอ้ยเชี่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 ยตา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 ย โอ้ยจะชุบจะชุบจะชุบแม่จะชุบชีวิต จะชุบชีวิต เหี้ยเหี้ยเหี้ย แม่งหลอยตูด กำลังพันยาตายไป ตายไป สมหน้าไอ้เหี้ยหลอยกู ไอ้ห่า แม่งอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่าให้ด้วยอุ้ยมี มียิงตอนหนึ่งสี่ตัวด้วยเหรอ ช็อตไหนอะ ตอนหนึ่งสี่ตัวโอ้ช็อตนี้เอง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้ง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 ตายไปหนึ่งแล้ว แม่ง เสร็จแล้ว ตาย คราวหน้าหันออกนอกกำแพงนะ แม่ แล้วก็ แล้วก็ไอ้หมีขาวไอ้หมีขาว ไอ้หมีขาวตายไป สองปอกแป๊กสองปอกแป๊กหมีขาว นี่นี่มา ตายไป ล้มทั้งยืน ล้มทั้งยืน เป็นไงล่ะ